อ่าก็วันนี้เดี๋ยวขอขออนุญาตสัมภาษณ์คุณออนจิลาสักนิดนึงนะครับ ว่าบรรยากาศงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อบอุ่นนะคะ คนมาแน่นเหมือนเดิม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของปีที่สองนะคะที่เอ่อทางหอการค้าก็ให้ความร่วมมือกับโครงการโคราชไม่ขาดเลือดนะคะ ก็คนมาเยอะมากนะคะ ไม่ได้มาจากหน่วยงานเดียวแต่มาจากหลายหน่วยงานมากๆที่มาร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นทางหอการค้าเอง หรือทางไปรษณีย์เนาะเมื่อกี้คนมาเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วคนบริจาคหลายรอบมากแล้ว รวมถึงตำรวจเมื่อกี้ก็มีคนที่บริจาคถึง สิบหก ครั้งมาแล้วนะคะ ที่มาก็บริจาคซ้ำเนี่ยแหละค่ะคือกลุ่มคนที่เราต้องขอบคุณแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เราต้องการมากๆ แต่ก็ภารกิจของเราต่อไปก็คือทำยังไงให้เขามาบริจาคซ้ำเรื่อยๆ ให้ได้ปีละสี่ครั้ง รวมถึงหาผู้บริจาครายใหม่ที่อายุน้อยด้วยค่ะ เพื่อเป็นรากฐานให้เราต่อไปค่ะ
ขออนุญาตถามเออสถานการณ์โลหิตที่พร้อมที่จะทำการช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเงี้ยโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ ทุกท่านก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าไม่จริงหรอกคนบริจาคอยู่ตลอดทำไมถึงจะไม่พอ ความจริงคือไม่พอจริงๆคือเราไปดูตัวเลขได้เลยว่า
อืม
demand กับ supply มันต่างกันมาก เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยอย่าลืมว่าเช่นมะเร็งผ่าตัดไม่รวมอุบัติเหตุเขาต้องใช้เลือดทุกวันนะบางทีคนถ่ายเลือดเขาใช้ทุกวัน
อืม
แต่คนบริจาคเลือดไม่ได้บริจาคได้ทุกวันอย่างเร็วที่สุดก็คือสามเดือนครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณความต้องการมันก็จะสวนทางกัน แล้วที่สำคัญคือบางคนก็มาบริจาคก็ไม่มีความพร้อมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้บริจาคเลือดแล้วอาจจะไม่สามารถนำไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน
อ่า
ค่ะ
มีแนะนำการเตรียมตัวเพื่อมาบริจาคเลือดสักนิดนึงไหมครับ
ค่ะการเตรียมตัวเพื่อมาบริจาคเลือดก็ง่ายมากนอนให้พอ เช่นก่อนจะมาบริจาควันนี้จะมาบริจาคเมื่อคืนก็อาจจะนอนเร็วนิดนึง แล้วก็อย่าดื่มเหล้าห้ามดื่มเหล้าก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่สูบบุหรี่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าปอดเนี่ยก็ต้องฟอกแทนที่จะไปฟอกบุหรี่ใช่ไหมมลภาวะเขาก็จะได้มาฟอกเลือดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การบริจาคเลือดก็จะดีขึ้น แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนง่ายแต่ยากมากคือห้ามกินของทอดอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆก่อนนะจริง
อืม
เพราะว่าพอมาของทอดเขามีน้ำมันเป็นของ
อืม
ทุกคนก็จะทราบดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเลือดที่ออกมาบางทีจะมีปริมาณไขมันที่สูงอะค่ะ บางทีก็ทำให้เสียดายว่าใช้เลือดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คร่าวๆก็ประมาณนี้
อ่างั้นสุดท้ายนี้อยากให้ฝากเชิญชวนคนมาร่วมบริจาคเลือดกันสักนิดนึงครับผม
ค่ะก็อยากเชิญชวนให้มาบริจาคเลือดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันสำคัญ หรือจะเป็นวันสำคัญก็ได้วันเกิดแทนที่จะไปทำบุญอื่นๆ ความจริงการบริจาคเลือดก็ช่วยต่อชีวิตได้หลายคนมากไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะหนึ่งผู้ให้หลายคนรับก็เป็นสโลแกนของการบริจาคเลือดก็อยากให้มาบริจาคเลือดกันเยอะๆค่ะ นอกจากจะทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้ว ยังต่อชีวิตคนทั้งจังหวัดแล้วก็ทั้งประเทศได้ด้วยนะคะ ก็มากันเยอะๆนะคะ